นั่นเครื่องอยู่คนใดแน่บุ เออหกล้อ
<laughs>
ขับได้เลย ปิกอัพก็ขับได้เลย
มีทะเบียนครบทุกคัน
ทะเบียนนี่บ่ได้ต่อแหม
แต่ว่ามีทะเบียนอยู่แม่นบ่ โตโยต้าไดน่า รถมีเล่มทะเบียนสุคันครับ แต่ว่าขาด ภาษีขาด ขนไม้ยูคานะครับนี่เพิ่นไม่ขนไม้ยูคาประจำทุกปี คัสซี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ มันตำหนิครับ คัสซี่3คัน6ล้อ1กระบะ2มีทะเบียนทุกคันแต่ว่าสีขาดครับ ตรงไม้พื้นไม้โอ้ยพื้นเหล็ก พื้นไม้ปูเหล็ก ขอกเหล็กครับ รถใช้งานอาจจะบ่สวยงามแต่ว่า ใช้งานได้ทุกคันครับ อาจจะไม่สวยงามแต่ใช้งานได้ทุกคัน ไอ้หนุ่มทางหลวง เดิมๆ L200 ไซโคนครับตัวนี้ เขียนยูคา ผู้ใดหาไปไว้เขาหัวเขาสวนครับ รถใช้งานได้ปกติครับ บ่มีแบต บ่มีแบตครับ L200 ไซโคน จอดว่างหน้าฝนนะครับหน้าแล้งมันไปหาคนใหม่อยู่ค่ะ รถใช้งานได้ปกติ สภาพอาจสิบ่งามครับสีสันอาจสิบ่งาม แต่ว่าใช้งานได้สุคัน L200 ไซโคน มีทะเบียนครับตัวนี้ยางแบน ผุนะครับ พื้นผุ พื้นผุ ขายตามสภาพ พื้นเล็ก บ่ได้เอาเข้าหัวเขาสวนครับ เอาไปปะได้ยังน้อยได้เลย อันนี้ไทเกอร์ ไทเกอร์ D4D ยางแบนนะครับ นี่มีคอมแอร์ ผู้ใดหารถใส่งานนะครับ เดี๋ยวแจ้งราคา รอราคาอยู่ D4D น้ำมันเครื่องมีครับ รถใส่งานได้นะครับเด้อ ภาษี 62ก็สีสวยครับ ก็สีสวย ยางโอเค มีควักให้ ประมาณนี้ครับแหนบหนาๆครับไม่ต้องห่วง แหนบหนาๆ แหนบหนาๆ ผู้ใดหารถไว้ใช้งานบ่ซีเรียส เรื่องความสวยงามเด้อครับ รถใช้งานได้ ขายตามสภาพครับ ต้องเอาไปเช็ค นี่มาเบิ่งหกล้อโตโยต้าครับ แต่งสวยอยู่ ตามสภาพ ตามสภาพ ตรงไม้พื้นไม้ ปูเหล็ก รถกำลังจอด เครื่อง 88 ครับตัวนี้ ขายตามสภาพ กิ่งกลางมาได้ สามคันครับ สามคัน ไทเกอร์ มิตซู L200 มีทะเบียนทุกคัน ไม่ได้ต่อ ไม่ได้ต่อนะครับ มีทะเบียนทุกคัน เดี๋ยวแจ้งราคาครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับ ไผมีรถบ้านอยากซื้ออยากขายฝากได้ครับผม